เดินระบบน้ำเรียบร้อยหมดแล้วนะพี่น้อง เพราะว่า ผมไม่ได้ยินนังขังคออะไรทั้งนั้นแหละ หน้าแล้งผมก็ปลูกหน้าฝนก็ปลูก ขอให้เรามีน้ำอย่างเดียว นี่คือ ไผ่สางมนนะพี่น้องไผ่สางมน เนี่ย มันได้ได้นี่มาแทงมานี่นองแล้วจากฝนที่แล้วนะ ก็เริ่มจาก จากเล็กๆที่พี่น้องเห็นอยู่นะ ประมาณ ม้วนบุหรี่ตอนนี้มันก็เริ่มได้น้องโตขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็ ก็เริ่มกระเตื้องแล้ว แต่ต้นนี้มันตายพี่น้องต้นนี้มันตาย ตายสนิท เพราะฉะนั้น เราก็ เปลี่ยนพี่น้องนี่ เปลี่ยนเพราะว่าอันนี้ผม ผมซื้อยี่สิบ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันสิบแปด มันก็จะเหลือสองไว้เป็นอะไร ที่มันตายหนึ่งผมก็เอามาซ่อมหนึ่งยังเหลืออีกอีกอีกอันอีกต้นหนึ่งยังเหลืออีกต้นหนึ่ง แต่ในยี่สิบ ในยี่สิบอะ เขาก็แถมมาหนึ่งนะมันตายหนึ่งเองนะพี่น้องทั้งหมดเนี่ยมันเพิ่งจะตายไปต้นเดียว ก็คือก็ยังอยู่ยี่สิบครบ เขาแถมมายี่สิบเอ็ด ก็ถือว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ซื้อมามันไม่ตายก็คือ ซื้อยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดตายหนึ่งนี่ก็ ตีไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์พี่น้องไปซื้อมาปลูกได้นะ นี่ผมซื้อมาต้นละสี่สิบบาท ไผ่สร้างมนนะพี่น้อง มันเพาะจากแขนงนะ มันเป็นเพาะจากแขนง มันก็จะถูกหน่อยแต่ถ้าพี่น้อง ซื้อเง่าแบบแบบอย่างนั้นมาก็อาจจะแพงหน่อยนะพี่น้องอาจจะ อาจจะเป็นร้อยอ่ะแต่ผมไม่ได้ถามนะ เรื่องนี้ผมซื้อมาสี่สิบเนี่ยสี่สิบ จากถุงดำเล็กเนี่ยถุงดำแบบเนี้ย ถุงดำเบอร์สี่เนี่ยนะ แล้วผมก็เอามาชำรอรอกันต้นไหนตายผมเอามาลงกระถาง กระถางเบอร์แปด ก็วันนี้ก็จะเอามาซ่อมนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเรามีระบบน้ำแล้ว เรามีระบบน้ำแล้ว ปลูกตอนไหนก็ได้ ปลูกตอนไหนก็ได้ จัดไปพี่น้องปลูกไปเรื่อยๆตายแล้วก็เปลี่ยนซ่อม เดี๋ยวมันก็เต็มพี่น้องเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวดูไปดีๆเถอะ <coughs> เหมือนดอกเตอรเกิกบอก สามปีไปแล้วล่ะดูดีแน่นอนแหละ นี่ก็คือ สองปียังไม่เต็มดีนะพี่น้องยังไม่ได้ได้ยังไม่เต็มสองปีครั้งเพื่อจะได้ยี่สิบเดือน ยังได้ประมาณนี้เลยพี่น้องก็อย่างดอกเตอรเกิกแกว่าแล้วถ้าสามปีไปแล้วโอ้โหมันดูเป็นแนวเป็นแถวไปหมดละ เอาละพี่น้องทำตามนี้แหละทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะ